สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้นะครับถือโอกาสนะครับ นำพระเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นแรก นะครับ วาระแรกของการจัดสร้างนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ สร้างในปี 2469 นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ส่องเหรียญหลวงพ่อกั่นมานะครับ เป็นเหรียญที่ สวยไม่แพ้เหรียญใดในประเทศไทย ผมกล้าพูดเลยว่า เป็นเหรียญที่มี ความคมชัดสวยเนื้อดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยยังไม่ผ่านการนำมาขึ้นคอบูชาหรือเข้ากรอบเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่เป็นมรดกตกทอดมานะครับ ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินนะครับ น่าจะเป็นรุ่นคุณพ่อนะครับ ของท่านประธานศูนย์นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้รับมอบมานะครับ และได้ส่องเห็นว่าโอ้โหทำไมเป็นพระเหรียญที่มีความสวยมากในการแกะ นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นผมเชื่อว่าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยมีหลายบล็อกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่สร้างวาระแรกจริงๆนะครับ จะเป็นเบ้าประกบ นะครับ เพราะฉะนั้นขอบพระเนี่ยจะหนานะครับ ก็จะแตกต่างจาก เหรียญทองคำนะครับ พระเหรียญทองคำหลวงพ่อกั่นมีการจัดสร้างนะครับ ผมเชื่อว่าวงการเซียนพระนะครับ แล้วก็วงการพระเครื่องส่วนใหญ่นะครับ ประมาณสัก 90% เนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าเหรียญทองคำไม่มีนะครับ แต่จริงๆแล้วมีการจัดสร้างนะครับ จากข้อมูลที่ได้เนี่ยประมาณ 50 เหรียญเลยนะครับ ในการสร้างพระทองคำวาระแรกในปีนะครับ 2469 เนี่ยมีการสร้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะกระจายไปอยู่กับผู้ที่มี ตำแหน่งมีฐานะในยุคนั้นนะครับ คนชาวบ้านทั่วไปนี่ยากครับ เรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้เห็นเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กระจายไปทั่วนะครับ ทั้งศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินนะครับ ก็มีนะครับ ที่ชลบุรีเนี่ยมีอยู่ 2 เหรียญนะครับ มีทั้งเนื้อ ทองคำที่เป็นการฉลุด้วยนะครับ มีนะครับ มีการจัดสร้างนะครับ ผมได้สอบถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีสมาธิแก่กล้า มีฌานบารมีแก่กล้านะครับ ได้สอบถามท่านให้พิจารณาให้นะครับ ก็มีการสร้างจริงๆนะครับ แต่ นะครับบางท่านที่บอกไม่มีเรียกได้ว่าไม่เคยเห็นดีกว่านะครับ อย่าใช้คำว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ย <laughs> ท่านก็เกิดไม่ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าไม่เคยเห็นดีกว่านะครับ เราเรียกได้ว่าเราจะได้ไม่ไปปรามาสนะครับ ในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ วันนี้เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ ถือเรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนี่เลยด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงเก่านะครับเขาจะออกลักษณะเหมือนทองแดงตายนะครับ สีส้มนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ มี นะฮะผู้มาขอจีบนะครับ เสนอให้2 ล้านนะครับ <laughs> ผมบอกว่าขออนุญาตเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับยังไม่อยากให้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดเท่าที่ได้ส่องเหรียญหลวงพ่อกั่นมาเลยนะครับ ส่วนเรื่องมูลค่าเนี่ยนะครับยังไง คือเรา เหรียญไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ผมขออนุญาตเก็บไว้ชมนะครับ ไว้ให้ลูกหลานได้เห็นนะครับ ได้มีโอกาสมาชมมาส่ององค์จริงนะครับ เรียกได้ว่าใครได้ส่องเหรียญนี้นะครับ ดูเห็นเม็ดตาเนี่ยฮะชัดเจนมากชายจีวรนี่คมนะครับ ดูเม็ดไข่ปลานะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยคมชัดมากนะครับ หน้าผากของหลวงพ่อนี่แกะเป็นริ้ว3ริ้วเลยนะครับ หูพระกันชัดเจนนะครับ ยันอักขระต่างๆ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ เดี๋ยวส่องเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้เห็นด้วยนะครับ ขอบจะหนาเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็น นะครับ เบ้าประกบนะครับ หนามากนะครับ เป็นระเบียบมากๆเลยนะครับ การตัดแต่งนะครับ ด้านหลังนะฮะขอบที่ผมเห็นนะฮะหูเหรียญเนี่ยจะมี2แบบนะครับ แบบเป็นลักษณะเหมือนกับโดนัทนะครับ อันนี้เป็นขอบเป้นเลยนะฮะขึ้นมาเลยนะครับ กรอบนะครับ ชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชมนะฮะ โอ้โหการแกะยันนะฮะแกะได้คมจริงๆนะครับ ยันด้านล่างนะครับ จะต้องไม่ขาดนะครับ ส่วนใหญ่พระที่ถอดพิมพ์นะฮะจะไม่ติดไม่ชัดนะฮะยันด้านล่างนะครับ ลองดูตัวบอใบไม้นะครับ ไม่ต้องชี้ตำหนิกันมากให้ชมความสวยงามนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเก่ง นะครับในการชี้ตำหนินะครับ ด้านหน้าจะหนากว่าด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือขอบข้างเลยนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากตั้งแต่ที่เคย ส่องเหรียญหลวงพ่อกั่นมา เดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชมนะครับ โอ้โหสวยไหมครับ ผมชอบตรงในส่วนของเม็ด นะครับ เม็ดกลมๆที่อยู่ตรงขอบซุ้มนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วก็เส้นริ้วต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดเจน อันนี้จะเห็นตาของหลวงพ่อนะฮะ เม็ดตาเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ สวยมากๆเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อกันอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ลองสังเกตดูนะครับการแกะ ลายกระหนกข้างเห็นไหมครับคมมากๆเลยนะครับ นี่เห็นเม็ดตาของหลวงพ่อเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ สวยงามริ้วจีวรนะครับ การแกะยันต่างๆ ด้านหน้ามีหลายบล็อกนะครับ ตัวงองู นะครับออ่าง ครับออ่างตัวนี้เห็นไหมครับมี ปลายนี่เป็นแฉกเลยนะครับ หลวงพ่ออุปชานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับโอ้โหเดี๋ยวท่านลองชมความสวยไปแต่ละจุดเองแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆ ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่แบบ ชัดเจนมากนะครับ เนี่ยขอเบ็ดนะฮะคมๆเลยนะครับเห็นการแกะนี่เป็น บล็อกแกะนะครับ เส้นซ้อนยันนะครับ นี่ขอเบ็ดฮะคมกิ๊บ ตั้งแต่ส่องเหรียญหลวงพ่อกันมานะฮะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากนี่ครับดูยันดูความคมของตัวนี้ฮะ ในการแกะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นการซ้อนนะครับของยัน ของการแกะ ฟอนต์นะครับ นี่ ดู บอใบไม้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับบล็อกแกะจริงๆยันตัวนี้จะต้องติดเต็มนะครับ ส่วนใหญ่ที่ถอดมาเนี่ยมันจะแหว่งนะครับจะหายไปเห็นไหมครับ สวยงาม ดูตัวปฏิ ปานะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า พระเหรียญหลวงพ่อกั่นเหรียญนี้ สวยขนาดไหน ลองขึ้นชมภาพด้านบนหน่อย นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ คือ นะครับผู้ที่สะสมเหรียญนี้นะครับมาส่องเหรียญนี้องค์จริงนะครับ เรียกได้ว่าบอกโอ้โหแบบเขาไม่เคยเห็นนะครับเหรียญที่มีความ สวยคมชัดขนาดนี้เรียกได้ว่าเก็บ ดีมากนะครับสวยและสมบูรณ์มากๆนะครับ ในเรื่องของมูลค่านะครับไม่ต้องคุยกันเลยนะครับเหรียญนี้ ก็ขอเป็น ไว้โชว์ให้ลูกหลานได้ชื่นชมในพระบารมีหลวงพ่อกั่น เห็นไหมครับสวยไหมครับผมถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่มีความศรัทธาในเหรียญหลวงพ่อกั่นขอให้ท่านได้พบเหรียญแท้ทันหลวงพ่อนะครับ ก็ กันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ